สนับสนุนโดย Grand Sport
คุณผู้ชมสามารถที่จะ ร่วมงานกับ Last Idol ได้ไม่ว่าจะเป็นโอตะหรือว่าถ้าคุณผู้ชมคิดว่ามีคนที่คุณคิดว่านี่แหละคือไอดอลคนต่อไปสมัครเข้ามาตามที่อยู่ที่เราขึ้นหน้าจอในขณะนี้แล้วมาเป็น Last Idol ไอดอลของคนไทยที่พวกเราจะภูมิใจและก้าวไปสู่ความเป็นสากล สามารถเดินทางไปในกิจกรรมงานที่ญี่ปุ่นไปที่เมืองจีนอย่างที่ทราบว่าตอนนี้ Last Idol มีสามประเทศนะครับมีญี่ปุ่นมีประเทศไทยและประเทศจีนเราจะรอไอดอลคนต่อไปของประเทศไทยนะครับ และสำหรับแฟนๆที่ติดตามโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์นี่คือ Star Network สัปดาห์นี้ครับ
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงของเราค่ะ โดยช่วง Star Network นั่นเอง สัปดาห์นี้นะคะ เจ๊ขอรวบรวมความน่ารักน่าเอ็นดูของดารานักแสดงจากละครกระแสที่กำลังปังปุริเย่สุดๆค่ะ กับละครเรื่องวาสนารักนั่นเอง ต้องบอกเลยว่านักแสดงเรื่องนี้นะคะ เขาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวกันเยอะมากๆค่ะ มาที่คนแรกกันเลยค่ะ กับนางเอกของเรื่องอย่างสาวนิชาณัฐนิชานั่นเอง บอกเลยว่าสาวคนนี้นะคะ เขาเลี้ยงน้องหมาแสนน่ารักที่มีชื่อว่าอาย่านั่นเอง อย่างคลิปล่าสุดนะคะ ที่นิชาเขาได้ลงไปบอกเลยว่าน้องย่าน่ารักมาก แคปชั่นสาวนิชายังแอบแซวเลยค่ะว่าเหมือนดัมโบนั่นเอง แหมก็ดูสิคะน้องกระโดดตัวพุ่งมาสักขนาดนี้ น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามน้องอาย่าก็สามารถไป follower กันได้นะคะ ที่ ไอ จี mybaby dot aya นั่นเองค่ะ มาทางด้านหนุ่มไอซ์พานุวัฒน์พระเอกของเรื่องกันบ้างค่ะ เขาก็เลี้ยงน้องหมาถึงสองตัวด้วยกันนะคะ ชื่อว่าบูตะกับโทระนั่นเองค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยว่านอกจากเจนะคะ จะ follow ไอ จี หนุ่มไอซ์เนี่ยไว้ส่องความหล่อความเซอร์กันแล้วนะคะ ยัง follow ไว้ส่องความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องหมาด้วย เพราะว่าหนุ่มไอซ์เนี่ยเขาลงรูปคู่กับน้องหมาสองตัวอยู่เป็นประจำเลยล่ะค่ะ แถมแคปชั่นนะ อื้อหือ แซวน้องหมาตลอดเวลาเลยค่ะ อ้าว มาทางด้านสาวคนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ต้องบอกเลยว่าคนนี้นะเขาคือทาสแมวตัวยงกันเลยล่ะค่ะ อย่างสาวแพรพิชาภาต้องบอกเลยว่าน้องแมวของสาวแพรเนี่ยเขาน่ารักมาก เจ๊เห็นแล้วอยากจะเสียงสองใส่เลยล่ะค่ะ สำหรับน้องแมวของสาวแพรนะคะ ต้องบอกเลยว่าขนฟูนุ่มนิ่มฟุดฟุดเห็นจากคลิปที่แพรลงแล้วจุ๊บแก้มน้องแมว อื้อหือมันหนึบหนับหัวใจจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แถมสาวแพรนะคะ ยังชอบลงคลิปความน่ารักของพี่บูอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ เห็นแล้วเอ็นดูเอ็นดูจริงๆ มาทางด้านดารานักแสดงรุ่นใหญ่กันบ้าง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะความสวยก็ยังคงอยู่ตลอดเวลาเลย อย่างพี่ตุ๊กชนกวนันท์ค่ะ บอกเลยนะคะว่าพี่ตุ๊กเนี่ยเขาก็เลี้ยงน้องหมาเช่นเดียวกันนะคะ โดยมีชื่อว่าน้องกุ๊กกิ๊กนั่นเองค่ะ แถมพี่ตุ๊กเนี่ยเขายังส่งน้องกุ๊กกิ๊กไปฝึกอบรมปรับพฤติกรรมของน้องหมากันด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นการพาไปเข้าคอร์สกันเลยล่ะค่ะ เจต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ เพราะพี่ตุ๊กเนี่ยเขาดูแลน้องหมาดีสุดๆมากๆเลยล่ะค่ะ มาที่หนุ่มคนนี้กันบ้างค่ะ ที่เขาก็รักหมาแล้วก็เป็นทาสหมาเช่นเดียวกันสำหรับหนุ่มหล่อมาดเข้มอย่างเต้ดาวิดนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าหนุ่มเต้นะเขารักน้องหมามาก แถมเขายังแทนตัวเองว่าพ่ออีกด้วยนะคะ โอ้ยเห็นหนุ่มๆเขารักสัตว์กันแบบนี้ต้องบอกเลยว่าเจ๊ละอิจฉาอิจฉาอยากได้มาเป็นพ่อคุณทูนหัวจริงๆเลยละจ้า นี่มีอะไรมาบอกแฟนๆสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มเต้ดาวิดนะคะ ต้องบอกเลยว่าหนุ่มเต้เขากำลังจะมีงานแฟนมิตรกรีดออนไลน์กันในวันศุกร์ที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้กันด้วยนะจ๊ะ บอกเลยว่าใครสนใจสามารถติดตามรายละเอียดกันได้นะคะ ที่เข้าชมฟรีด้วยทาง Facebook Fanpage ซี เอส สาม Concert มากรีดมาฟินกันในธีมฮาโลวีนกันด้วยนะจ๊ะ
ทั้งหมดนี้คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงประจำสัปดาห์นี้ครับ วันนี้เวลาเราหมดลงเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชมรายการพบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับ